ต่อไปมาดูกันที่ข้อที่3นะครับ สำหรับข้อที่3เขาบอกว่ากำหนดเซตของ A เนี่ย A เนี่ยมันคือเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง m และ B เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง n โดยที่ m เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า n ถ้า C เป็นเซตนะครับซึ่ง A เป็นสับเซตของ C และ C เป็นสับเซตของ B จงหาว่าเซต C มีได้ทั้งหมดกี่เซต เห็นไหมครับ โจทย์ของเหล่าทหารบกเนี่ยเป็นโจทย์ที่ทดสอบว่าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมากแค่ไหนนะครับ ข้อ3เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเซตเหมือนเดิม นะครับ หัวข้อย่อยในเรื่องนี้คือน้องต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสับเซต โอเคไหมครับ น้องต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสับเซต เรามาดูกันครับ จากตรงนี้นะครับเขาบอกว่า A เป็นสับเซตของ C และนะครับ C เป็นสับเซตของ B จะได้ว่าอะไรครับ สมบัติการถ่ายทอดนะครับ เห็นไหมครับ น้องต้องแม่นในทุกๆเรื่องเลยนะ คือมันเป็นแค่โจทย์พื้นฐาน แต่เราต้องแม่นพื้นฐานนะครับ ถ้าคนที่พื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ยน้องสามารถเก็บคะแนนวิชาคณิตเหล่านี้ได้ไม่ยากนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า A นะครับ จะต้องเป็นสับเซตของ B ด้วยถูกไหมนะครับ จะต้องเป็นสับเซตของ B ด้วย ในที่นี้นะครับ พี่จะมาดูที่ A จำนวนสมาชิกของเซตของ A เนี่ย หาได้จากอะไรครับ จำนวนของสับเซตนะ A เนี่ยมี จำนวนสมาชิกทั้งหมด m ตัวนะครับ B นะครับมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด n ตัว นั่นหมายความว่าสับเซตของ A นะครับจำนวนของเซตนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ2ยกกำลัง m นั่นเองนะครับ นี่คือจำนวนสับเซตของ A จำนวนสับเซตของ B ล่ะหาจาก2ยกกำลัง n นั่นเอง มีคนบอกว่านี่ไงครับพี่ A เป็นสับเซตของ C C เป็นสับเซตของ B แล้ว A มันเป็นสับเซตของ B ด้วย ซึ่ง C อ่ะมันอยู่กึ่งกลางถูกไหมมันอยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ B โอเคไหมครับ มันอยู่กึ่งกลางระหว่าง A กับ B น้องบางคนบอกว่าพี่ก็เอาจำนวนนะครับสับเซตของ B ลบกับสับเซตของ A เลยสิ ตอบเลยเป็น2ยกกำลัง n ลบ2ยกกำลัง m แบบนี้ผิดนะครับ โอเคไหมแบบนี้ผิดเลยนะพี่ยกตัวอย่างครับ เป็นเลขง่ายๆที่เราสามารถเข้าใจได้ก็แล้วกันเนาะ พี่กำหนดว่า A นะครับมันคือเซตของ1และ2โอเคไหมครับ B คือเซตของ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ซึ่งมี C เนี่ยอยู่กึ่งกลางโอเคไหมทีนี้เรามาดูว่า C เนี่ยมันจะเป็นเซตอะไรได้บ้างนะครับ C มันจะเป็นเซตอะไรได้บ้าง ถ้าเราคิดในกรณีแรกนะครับ ถ้าน้องคิดแบบกรณีแรก พี่หาสับเซตของ A ออกมามีอะไรบ้างครับ 2 ยกกำลัง 2 แสดงว่าสับเซตมีทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัวนะครับ มีอะไรบ้าง มีเซตว่างนะครับ เซตของ 1 เซตของ 2 เซตของ 1 กับ 2 นะครับ คือเซตของตัวมันเองนั่นเองนะครับ โอเคไหม มีแค่นี้นะครับ มีทั้งหมด 4 ตัว แล้วมาดูที่ด้านล่างครับ B มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 3 ตัว หาสับเซตคือ 2 ยกกำลัง 3 นะครับ เท่ากับ 8 มีอะไรบ้างครับ เซตว่างนะครับ แล้วอะไรอีก 1 2 3 นะครับ ไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ จนถึงตัวมันเองถูกไหม1 2 และก็ 3 นะครับ ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน แล้วน้องบอกว่า เนี่ยพี่ครับเอามาลบกันได้เลย น้องจะได้จำนวนเซตของ C เลย พี่บอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะอะไรครับ ดูจากตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าพี่สมมุติพี่เอาจำนวนสมาชิกมาลบกันนะครับเซตว่างหายไป เซตของ 1 2 ตัวนี้หายไปนะครับC เนี่ยมันจะเหลือเซตของ 3 นะครับ ซึ่ง A เนี่ยมันจะไม่ใช่สับเซตของ 3 ถูกไหมคำว่าสับเซตคือสมาชิกที่อยู่ใน A จะต้องอยู่ใน C ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้1 2เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเซตของ 3อ่ะน้องเลยใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ นี่เป็นหลุมพรางเลยโอเคไหมแล้วมันมี choice หลอกมาด้วย วิธีการทำข้อนี้นะครับ วิธีการก็คือน้องต้องหาผลต่างนะครับของจำนวนสมาชิกก่อน นั่นคือนำ NB นะครับลบ NA จาก choice เนี่ยจำนวนสมาชิกต่างกัน 1 ตัวถูกไหมครับ NB มีสมาชิก 3 ตัว NA มี 2 ตัว ลบกันได้ 1 วิธีการหาเซตของ C ที่เป็นไปได้นะครับ คือการนำ2นะครับลบยกกำลัง 1 นั่นเอง คือยกกำลังผลต่างของจำนวนสมาชิกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเซตของ C ที่เป็นไปได้มีอะไรบ้างครับ มีแค่ 2 เซตนั่นคือนะครับ เซตของ 1 2 และเซตของ 1 2 3 นั่นเองนะครับ ถูกไหมนะครับ ก็คือ A เนี่ย C เนี่ยมันสามารถเป็น A ได้ถูกไหมครับ และ C เนี่ยมันสามารถเป็น B ได้เหมือนกันถูกไหม เพราะในที่นี้เนี่ยมันทำให้ A เป็นสับเซตของ C และ C เป็นสับเซตของ B เนี่ยเป็นจริงนะครับ โอเคไหมครับ คือมีจำนวนแค่ 2จำนวน แล้วมาดูครับที่โจทย์ให้เป็นตัวแปรมานะครับ NB คืออะไรครับ NB เท่ากับ N นะครับ NA คือ M นะครับ ผลต่างของจำนวนสมาชิกคือ n ลบ m นั่นเองนะครับ n ลบ m นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะครับตอบอะไรนะครับ ตอบ 2 ยกกำลัง n ลบ m นั่นเองนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ ขอแก้ไขช้อยนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือ 2 ยกกำลัง n ลบ m นะครับ ข้อ 3 ตอบ 4